นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ บูชยูรีเทนดีอย่างไร ทำไมรถซิ่งถึงควรมี หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใส่เจ้าลูกยางสีแดงๆ ไว้ตามจุดต่างๆ ที่มีการสะบัด หรือมีแรงสั่นสะเทือนเยอะกันด้วยใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นในวันนี้ทาง Car of Know ของเราจะมาไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเจ้าบูชยูรีเทนกันก่อนดีกว่า โดยส่วนใหญ่ทางอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น ยางแท่นเครื่อง บูชปีกนก และบูชกันโคลง พูดง่ายๆว่าส่วนไหนที่มีความสั่นสะเทือน เป็นจุดรับแรง นั่นแหละครับ โดยสมัยก่อนนั้นเจ้าบูชยูรีเทนเขาจะนิยมใส่เอาไว้ในรถที่มีการใช้งานอย่างหนัก เช่น รถบรรทุก รถออฟโรด และรถแข่ง สำหรับประโยชน์ของยางยูรีเทนนั้น แน่นอนว่ามันมีความทนทานกว่ายางธรรมดาทั่วไปแน่นอน โดยอายุของบูชยูรีเทนนั้นอยู่ที่ สามถึงห้า เท่าของยางธรรมดา และช่วยเสริมสมรรถนะให้กับช่วงล่างด้วย อย่างเช่นการออกตัวในการแข่ง drag บูชยูรีเทนถือว่ามีความสำคัญมากทีเดียว ที่จะช่วยให้แรงม้านั้นลงพื้นได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น โดยถ้าเป็นบูชยางของเดิมติดรถนั้น จะมีการให้ตัวมากกว่าบูชยูรีเทน จึงทำให้การสะบัดหรือสั่นนั้นมีมากกว่านั่นเอง แต่ในข้อดีของมันก็ต้องมีข้อเสียตามมาแน่นอนครับ สำหรับข้อเสียของบูชยูรีเทนแน่นอนนะครับว่าเจ้าบูชยูรีเทนมีความแข็งแกร่งกว่าบูชยางปกติทั่วไป จึงทำให้การใช้งานกับรถบ้านทั่วไปอาจจะไม่ค่อยเหมาะมากนัก เพราะจะทำให้รถนั้นมีความแข็งกระด้างและสะเทือนมากยิ่งขึ้น ในขณะที่วิ่งด้วยความเร็วปกตินั่นเอง สำหรับท่านใดไม่ชอบรถที่มีช่วงล่างแข็งกระด้าง นั่นอาจจะไม่เหมาะกับเจ้าบุชยางชนิดนี้ครับ ความเหมาะสมของบูชยูรีเทน การที่เราเลือกใช้บูชยูรีเทนนั้น ควรจะเลือกจากความต้องการและสไตล์การขับ ผู้ที่ชอบ feeling ของรถซิ่ง หรือใช้ความเร็วสูงเป็นหลัก หรือผู้ที่ต้องการช่วงล่างแบบแข็งแรงแบบรถลุยๆ อย่างพวกออฟโรด ก็จะมีการปรับเซตของบูชยูชิลินที่แตกต่างกัน ดังนั้นผู้ที่สนใจจะติดตั้งบูชยูรีเทนนั้น ควรคิดก่อนว่ามันเหมาะสมกับความต้องการของตัวเองไหม และจะต้องเลือกใช้ให้ถูกเพื่อประโยชน์สูงสุดนะครับ